แล้ว French food
มาแล้วค่ะ อาหารนานาชาติญี่ปุ่น ฝรั่งเศส กัมพูชา เรียบร้อยแล้วทานให้เต็มที่นะลูกนะ
คุณป้าคะ
ว้า
อันนี้คุณป้าทำผิดหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำผิดยังไงคะก็หนูสั่งอาหารอะไรคะ
นานาชาติค่ะ
เนี่ยอาหารนานาชาติญี่ปุ่น ฝรั่งเศสของหนูกัมพูชา
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อีมินรอด้วยสิ พวกแก กินอะไรกันดีคะวันนี้
นั่นดิกินอะไรดีวะคิดไม่ออกเลยอะ
อยากกินอะไรที่แบบไม่ใช่อาหารไทยอะเบื่อละ
เบื่ออาหารไทยเหรอถ้าลงอาหารที่เนี่ยร้านอีแก่เนี่ยก็มีแต่อาหารไทยนั่นแหละ ไปสั่งข้างนอกดีกว่ามั้ง
นั่นสิ
ถ้าอย่างนั้นฉันว่าสั่งข้างนอกดีกว่า
ช้าก่อนนะคะนั่งก่อนเด็กๆต้องผักบุ้งตบปาก นั่งก่อนลูกซิดดาวผิด
ดาว
เมื่อกี้ได้ยินอะไรแว่วๆเบื่ออาหารไทยใครพูดคะ
เดียนค่ะ
เบื่ออาหารไทยเลยลูก
ใช่ค่ะเบื่อมากเลยอ่ะมีอะไรที่แบบว่า international and like very like tasty ไหมคะ
คืออะไรอ่ะ
แปลเขาสิพลอย
อาหารนานาชาตินะคะ
โอ้ยนี่ไม่รู้เหรอเนี่ยร้านป้าตุ้มเนี่ย feel นานาชาติเลยเมนูใหม่มีทุกวัน
จริงเหรอป้าตุ้ม
เป็น feel นานาชาติลูก
นานาชาติเนี่ยชาติไหนคะชาตินี้หรือชาติหน้าคะป้า
ตบปากชาตินี้เลยลูกแต่วันนี้น่าจะมีเมนูอาหารฝรั่งเศส ญี่ปุ่น กัมพูชา
หนูเอาอาหารญี่ปุ่นละกันค่ะ
ญี่ปุ่นแล้วหนูล่ะ
หนูชอบเพื่อนบ้านค่ะอยากลองกัมพูชา
ตีปาก
งั้นหนูขอFrench หรือว่าแบบฝรั่งเศสหน่อยค่ะ
เอ้างั้นรอป้าแป๊บหนึ่งนะฝรั่งเศสญี่ปุ่น กัมพูชารอแป๊ะรอแป๊ะมาแล้ว
แล้ว French food
มาแล้วค่ะ อาหารนานาชาติญี่ปุ่น ฝรั่งเศส กัมพูชา เรียบร้อยแล้วทานให้เต็มที่นะลูกนะ
คุณป้าคะ
ว้า
อันนี้คุณป้าทำผิดหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำผิดยังไงคะก็หนูสั่งอาหารอะไรคะ
นานาชาติค่ะ
เนี่ยอาหารนานาชาติญี่ปุ่น ฝรั่งเศสของหนูกัมพูชา
นี่มองยังไงก็เป็นอาหารไทยชัดๆเลยนะคะ
ไทยยังไงลูกนี่ไง โซตาโคระ โซตาโคระญี่ปุ่นไหม
ป้าแบบนี้มันหลอกลวงผู้บริโภคแล้วดูสิอะไรอ่ะ
ฝรั่งเศสไงลูก
ฮะ
ไรตมเพชร ไรตมเพชรอันนี้ก็ชัดเจนเลย
กัมพูชาเลยคะ
โตจืดผักรอซิโคมู
อีกทีสิ
โตจืดบักกรอซิโคมู
ชัดเลย
อะไร
ต้มจืดผักกาดดองซี่โครงหมูอาหารไทยนี่ป้า
มันจะไทยได้ไงลูก
ใช่ป้าของหนูเนี่ยโซตะโคระส้มตำโคราชชัดๆ
ใช่แล้วอันนี้ของหนูเนี่ยพลายโทเพสเนี่ยคือปลาไหลต้มเปรตใช่ไหม
ก็นานาชาติหรือเปล่าล่ะลูก
โอ้โหชาติหมานะสิ
ใครอะลูก
มิ้นค่ะ
เพื่อนค่ะ
เพื่อนค่ะ
ใครสอนเขาเนี่ย
เรเบคก้าค่ะ
เอายังไงดีพวกแกจะกินไหม
กูว่านะคิดเงินเหอะ คิดได้
นี่เอางี้คิดตังค์ก็ได้ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินไปกินร้านอื่น คนละ499 บาท ไว้อะไร
มันแพง
มันจะแพงได้ไงอาหารนานาชาติลูกไม่ใช่อาหารไทย
ได้ค่ะป้าตุ้มงั้นหนูในเมื่อของหนูเป็นอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะงั้นหนูขอจ่ายเงินเป็นญี่ปุ่นละกันค่ะเป็นเงินญี่ปุ่นนะคะนี่ค่ะ
อุ้ยปลอมหรือเปล่าเนี่ยคะ
ปลอมอะไรคะป้าตุ้มดูชัดๆสิคะนี่เขาคนญี่ปุ่นนะคะเนี่ย
คนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อ
คนนิจิวะ
คนนี้ชื่อ
ส่วนอาหารฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องจ่ายด้วยสกุลเงินยูโรสิ
ต้องยูโรสิคะลูก
นี่เลยค่ะ ยูโร
ยูโรอันนี้มันยูโรนี่ลูก อันนี้ญี่ปุ่นอันนี้ฝรั่งเศส
กัมพูชาค่ะ
ก็ต้องจ่ายเป็น
เพื่อนบ้านตอนนี้เขาทันสมัยแล้วนะคะป้าตุ้มขอจ่ายแบบอัปเดตได้ไหมคะ
ยังไงลูก
จ่ายแบบบิตคอยอ่ะ
อุ้ยตามกระแสบิตคอยยังไงลูก
นี่ค่ะคุณป้า บิตตรงนี้ แล้วคอยนะคะ พวกเราไปบิดอีแก่กันเถอะ
แล้วป้าคอยอะไรคะ
อุ้ย I go with you
อ้าวเฮ้ยบิตคอยบิดป้านี่มึงโกงกันนี่หว่าเดี๋ยว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า